โอ้ได้หั่นมาเรียบร้อยเลย
อาหารคนนี้ใช่แล้ว นั่นเขาอยากจะได้จากมืออ๋อยด้วยแน่เลย เอาคุณนายคะ <laughs> อุ้ยอ้าวแล้วถ่ายไม่ได้เลยนี่ ไม่เห็นด้วย อร่อยไหมคะ
แกก็ ระวังฟันมันนะ
ใช่ มันจะงับมือ อ้าว ชน เอาพี่จอยนั่นหน่อยอ๋อยถ่ายอยู่ไกลๆเลย มันถึงจะเห็นไง น่ารักอ๋อยเอาลง YouTube ได้นะ พี่จอยอ๋อยเอาลง YouTube ได้นะ โอเค ดูอ้วนละปุ๊กลุกปุ๊กเลยอ่ะ ใช่
อยู่ข้างนอก
<laughs> เออ โพนี่ ม้าตัวเล็กพี่จอยเขาเจ้าของเขามาหรือเปล่าหรือว่าคนเดิม
เดี๋ยวให้แขก
โอเค <laughs> โอ้โห อร่อยแล้วสิคะ อ่ะลูก อุ้ย ชอบใหญ่เลย
ไม่รู้ท้องหรือเปล่าเนาะ
<laughs> ชอบใหญ่เลยอ่ะ
เดี๋ยวมาโยนกับพื้นนะ
เออ เออ
อร่อยมาก
เออชอบ ให้ขนมปังแพะกิน <laughs> เสียงนี้สุดยอดเลย
ธรรมดามันอยู่สองตัว
อร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อ่ะตอนนี้อยู่ตัวเดียวเหรอ
อยู่สองตัวตัวไม่รู้
<laughs>